โอ้ย พอสักทีสิบ้ารถแล้วเนี่ยบ้าไม่ใหญ่โตแล้วเนี่ยจูนสมองซะบ้างนะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับทีมสายป่านะครับผมวันนี้ก็มาลองรถนะฮะของพี่ยูนะฮะ
อะไรอะไร อะไรมึงจะจัดอะไรอีกมึงจะจัดอะไรนักหนา
อะไร กูมาลองรถเขา
เมื่อกี้กูได้ยินว่าจะจัดจะจัด
กูดูว่ามันเหมาะหรือเปล่าเนี่ยเข้าเปล่าเข้ากันเปล่า
มึงจะจัดอะไรนักหนานี่ นี่จัดกูนี่มา
แอมลองลองคอม
จัดกับกูนี่
ลองขึ้นเอาเหมาะเปล่าเอา
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวสูงสูง
เอาลอง ลองดู
โอ้สูงไม่เอาอะไม่ไหว
ไม่มึงจะจัดจัดให้กูเปล่า
มาจี้จัดดิ
เออจัดรถอะ
ไม่เอาอะ มึงจัดอะไรนักหนา
อะไรวะ
มึงจะจัดอะไรนักหนาโอ้โหที่มีอยู่นะขี่มั่งเหอะ
มันต้องไปทุกๆสายเว้ยเข้าใจเปล่า
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจทิว
สายป่าสายโดดอ่ะมึงเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องจริงๆ
ไม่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 เข้าใจไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ว่าไงแม่
ก็ไหนเว้ย
ถึงไหน
เพิ่งมาถึงเนี่ยนี่ด้วยทิวนี่ด้วยทิวนี่
มา
นี่ด้วยทิว
จัดอีกแล้วเนี่ย
จัดอีกแก้วนี่
หมอเปล่าหมอเปล่า
ปั๊มเร็ว
เฮ้ยหมอไหมเนี่ย
นี่ เดี๋ยวดิ
โดนอะไรอ่ะ
โดนอะไรมันจะจัดอีกแก้วนี่
หมอเปล่า
โอ้ย พอสักทีสิ
พอเลยมันจะเอาอีกแก้วนี่
เท่เปล่า
บ้าไปแล้ว
นี่
เหมาะไหม
ไอ้บ้าเฟสเล็ก
มันถามว่าเหมาะไหม เหมาะไหม
เงียบเลย ดูสิหมดคำจะว่าว
ไม่เหมาะ
เศษเหล็กอะไรล่ะคะนี่ไม่ใช่เศษเหล็กนะคะคันละสามสี่แสนนะคะ
โอ้ จะมาแข่งกับใครแล้วบ้าไปแล้ว บ้าไม่ใหญ่โตบ้ารถแล้วเนี่ยบ้ารถเนี่ย
โอเคโอเค
ไอทิวบอกเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ขี่
โอ้โห บ้ารถแล้วเนี่ยบ้าไม่ใหญ่โตแล้วเนี่ยจูนสมองซะบ้างนะ
จูนสมองให้กูจูนสมอง
เพิ่งถึงเนี่ย
ให้กูจูนสมอง
แล้วเพิ่งถึงแล้วจะกลับกันเปล่าล่ะ
กลับประเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเลยอ่ะพรุ่งนี้ไปนู่นไง
กลับเลยกลับเลย
ไปไหนกัน
เอาไปลพบุรีไง
โอ้ย